วันนี้เป็นวันแรกที่จะได้ออกเดินทาง เนื่องจากตัวเองไม่เคยออกไปเที่ยวใช้เวลานานเป็นอาทิตย์ขนาดนี้มาก่อน จึงเตรียมตัวจัดของใส่กระเป๋าอย่างทุลักทุเล ระหว่างนั่งรถก็รู้สึกตื่นเต้นอยากจะรู้ว่าจะได้ไปเจออะไรบ้างในการเดินทางครั้งนี้ นั่งมองสองข้างทางไปเรื่อยๆ ดูทิวทัศน์ตลอดสองข้างทางผ่านจังหวัดต่างๆ จนมาถึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เป็นที่แรกในทริปนี้ และต้องเดินทางต่อไปยังอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ระหว่างทางพี่ในสถานีบนรถไฟเล่าว่าชีวิตที่แท้จริงคืออะไร เป็นคำถามที่ทำให้เรานึกได้ว่าเราอยู่กับแสงสีภาพมายามาตลอด จนลืมว่าจริงๆแล้วเราต้องการแค่ชีวิตที่เรียบง่าย อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติไม่ต้องการการสร้าง ดัดแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรมาก มันมีความเป็นอิสรภาพของมัน ฉันรู้สึกประทับใจกับคำพูดของพี่นายสถานีคนนี้มาก หลังจากนั้นฉันก็ได้ออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังอำเภอเบตง เมื่อไปถึงก็เริ่มเย็นแล้ว เราได้มุ่งไปสู่จุดศูนย์กลางของอำเภอเบตง นั่นคือหอนาฬิกาเก่าแก่ของที่นี่ ระหว่างทางเดินสามารถมองเห็นร้านน้ำชาโบราณเรียงรายไปทั่วเมืองเบตง และความสวยงามของแสงไฟที่ได้จัดไว้อย่างสวยงาม ที่นี่มีการประดับด้วยแสงไฟซึ่งรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก มองไปทางไหนก็เห็นแสงไฟเป็นแนวยาวตามถนน เหมือนเป็นการดึงดูดให้เข้ามา ดึงอารมณ์ให้รู้สึกสงบจากการเดินตรงไปเรื่อยๆล้อมรอบด้วยสภาพแวดล้อมจากธรรมชาติ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ ข้าพเจ้าเริ่มรู้สึกหลงใหลในอำเภอเบตงขึ้นมาบ้าง เมื่อก่อนเคยคิดว่าเหตุการณ์ในภาคใต้มีความรุนแรง ไม่เหมาะแก่การมาพักผ่อนหรือท่องเที่ยว คืนนี้ก็คงต้องเข้าที่พักก่อน เพื่อลุยต่อในวันพรุ่งนี้